ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเปิดเตาดูนะครับ หลังจากที่ ได้จุดเตานะครับ จุดเตาไว้เมื่อวานนะครับ ก็เป็นการเผาเผาไม้สดนะครับ เป็นการจุดในเตานะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูกันนะครับ อันนี้คือผม ปิดไว้ประมาณ เมื่อคืนที่ผมลุกมาปิดอะประมาณตอนตีสามนะครับ ตอนตีสาม ก็ผมจุดเมื่อวานประมาณตอนเที่ยงนะครับ ปิดตอนตีสามนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบชั่วโมงนะครับ สิบชั่วโมงนิดๆนะครับผม ก็มันจะมีทั้งเป็นไม้ท่อนใหญ่แล้วก็ท่อนเล็กนะครับ แล้วก็นี่นะครับไม้ อันนี้คือผมหั่นมาเตรียมรอ มีทั้ง ท่อนเล็กท่อนใหญ่นะครับ นี่นะครับ ดูดูไม้นะครับ จะเป็นไม้สดอยู่เลยนะครับ เนื้อ เนื้อยังออกเหลืองๆนะครับ เนื้อยังออกเหลืองๆอยู่เลย ไม้สดนะครับ นี่นะครับสอง สองเตาสองถังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็ เย็นเย็นหมดแล้วนะครับ บางทีปิดไว้ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ เปิดได้แล้วนะครับ เย็น แล้วก็บางทีก็คำ คำดูข้างๆถัง นี่ มันเย็นแล้วมันไม่ร้อนนะครับ เราก็ สามารถเปิดได้นะครับ ตอนปิดเตาก็ นี่ครับ ก็แค่ง่ายๆนะครับ ก็ดัน ดินนะครับ โกยดิน โกยดินข้างๆนะครับ มาอุดรูใต้ถังนะครับ ปิดช่องอากาศเข้านะครับ แล้วก็ใช้ผ้านี่ผมก็จะใช้เป็นผ้า ห่อดิน นะครับ ห่อดินแล้วก็ไป จุ่มน้ำนิดนึงนะครับ ให้ผ้ามันเปียกนะครับ ให้เปียกนิดเดียวพอนะครับ แล้วก็มาอุดปล่องควันไว้เลยนะครับ แค่นี้ขั้นตอนการปิดเตาง่ายๆนะครับผม มาเดี๋ยวเรามา ลองเปิดเตาแต่ละถังดูกันนะครับ ว่าจะถ่านเป็นยังไงนะครับ มา นี่นะครับ เตาแรก โอ้โห โอ้โห เป็นถ่าน เป็นถ่านดีนะครับ จับเหมือนจะหักเลย โอ้โห ถังแรกถือว่าดีนะครับ เป็นถ่านดีอยู่ นี่ นะครับ หักได้เลย <coughs> อันนี้เป็นไม้ยูคานะครับ <laughs> ไม้ยูคาสดเลยนะครับนี่ ลองเผาดูนะครับว่ามันจะ ได้ไหม นะครับ เหมือนไม้ยูคาสดเกิน อันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูอีกถังหนึ่ง มา เดี๋ยวดูถังนี้ นี่นะฮะ ถังนี้ โอ้เหมือนจะเป็นขี้เถ้าไปหน่อยตรงนี้ ไอ้ถังนี้ผมปิดช้านะครับ เมื่อคืน เป็นขี้เถ้าไปหน่อยหนึ่ง ค่อนข้างที่ว่าจะเยอะเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก้อนใหญ่ๆนะฮะ ก้อนใหญ่ๆเลย โอ้โห นี่ฮะ แตกหมดเป็นถ่านนะครับ เป็นถ่านดี นะครับ ใช้ได้นะครับ มันก็อาจจะทั้งมีทั้งเป็นถ่าน เป็นถ่านดีนะครับ แล้วก็อาจจะเป็น มันก็อาจจะมีไม่เป็นบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับผม มันก็มีทั้งเป็นทั้งไม่เป็นนะครับ ก็ปนๆกันไปนะครับ ก้อนใหญ่ๆก็ยังเป็นนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่เตานี้ผมอาจจะปิดช้านิดนึงนะครับ มันเลยเป็นขี้เถ้าแค่นั้นเองนะครับ ก็ถือว่าถ่านที่เราเผาจากไม้สดนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับผมใช้ได้เลย นี่นะครับท่านผู้ชมก็สำหรับถ่านนะครับ นี่ถ่านผมเก็บออกหมดแล้ว อันนี้ก็ถ่านในส่วนที่ ไม่สุกนะครับ คือขบวนการเผาไหม้นี่ไม่สมบูรณ์นะครับ นี่ผมก็จะแยก แยกออกมาไว้เลยนะครับ ตรงนี้คือถ่านไม่สุกนะครับสองถังนะครับ นี่สองถังมันเหลือแค่นี้นะครับผม นี่ครับ เก็บออกหมดแล้ว นะครับ นี่ถ่าน ถ่านที่ได้นะครับ อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าแต่ละถังก็ยุบไปประมาณเลยครึ่งถังไปนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น ไม้ยูคานะครับ อันนี้ไม้ยูคาสดเหมือนกัน สดเป็นบางท่อนก็เป็นถ่านบางท่อนก็ไม่เป็นนะครับ ไม้สด แล้วก็ไม้มะขามนะครับ แต่ดูไม้ ยูคานี่จะแน่นเลย ก้อนใหญ่ๆจะอยู่ข้างล่างนะครับ ก้อนเล็กๆอยู่ข้างบน อันนี้ก็เป็น ไม้มะขามท่อนใหญ่นะครับ ท่อนใหญ่ก็เป็นนะครับ แต่ก็เหลือไม่เป็นก็ก็มีนิดหนึ่งนะครับ นี่ถ่านที่ได้ก็ ประมาณนี้นะครับผมนี่ นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พามาดูถ่านนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวไว้ก็เผาถ่านไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ยังเหลืออีกยังเหลืออีกเยอะนะครับ ไม้นะครับ เดี๋ยวก็ เผาไปเรื่อยๆนะครับนี่ ก็ที่ผมแพ็คใส่ถุงขายนะครับ ประมาณ ตะกร้านี้ก็จะได้ประมาณถังหนึ่งอ่ะ ผมจะใส่ถุงได้ประมาณ สิบถุงนะครับ บางทีก็ น้อยกว่านั้นนิดนึง บางทีก็เยอะกว่านี้ เยอะกว่าสิบถุงนิดนึงต่อถังนะครับ ก็แล้วแต่ แล้วแต่บางถังด้วยนะครับ ก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าไม่ได้อัดไม้แบบว่าแน่นอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอัดแบบว่าแน่นเต็มที่เลย นะครับ ก็มีรวมๆบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ